ขอโทษได้รอนานนะครับ
ได้
ขอโทษครับ
โอเค
เลย
รอนานไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่นาน
ไม่นานค่ะ วิ
โอเค ไปเลย
อ่ะ อ่ะไปค่ะวันนี้ค่ะวันหยุดบุไซเบอร์บูลลี่สากล
ใช่ครับ ก็วันนี้นะครับทาง UNICEF เนี่ยนะครับก็ ผมขออนุญาตมาเป็นตัวแทนของ UNICEF นะครับ มาพูดเรื่องของการ stop bully ผู้คนคนอื่นนะครับ
อ่า
ทั้งในเรื่องของแบบ ต่อหน้าหรือว่าในโลกไซเบอร์นะครับ
อ่า
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความเท่ ไม่ได้มีความ มันไม่ได้ มีความเท่หรือมีความ มันไม่ได้มีประโยชน์อย่างไรเลยนะครับจริงๆแล้วการที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึก
อืม
ไม่ดีนะครับก้าวล้ำเส้นของผู้อื่น ไม่มันจะไม่สมควร
อืม
และอีกหน่อยมันจะเป็นเรื่องของทาง กฎหมาย
อืม
นะครับว่าการที่เราบูลลี่ไซ ในโลกไซเบอร์อะไรนะครับมันจะเป็นเรื่องของ
อ่า
สิ่งที่เรา ควรหยุดได้แล้วนะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดมันหยุดไปมันจะดียังไงกับสังคมไทยเราบ้าง
หยุดแล้วดียังไงต่อสังคมดีมากนะครับเพราะจริงแล้วในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ สำหรับในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยนะครับก็คือการ ที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันมีทั้ง สิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับและไม่มีประโยชน์หมายถึงว่า
อ่า มีข้อดีข้อเสีย
ใช้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะใช้ให้มันเป็นยังไงนะครับก็จริงๆแล้วประโยชน์มีมากมายนะครับแต่จริงๆเราเริ่มต้นแค่ ว่า
อืม
เราอย่าไปยุ่งกับคนอื่นดีกว่า
อ่ะไอ้จริงอย่างตัวเป๊กเองเคยโดนเรื่องพวกนี้มั้ย
ทำไมจะไม่โดนล่ะครับพี่ ผมเนี่ยโดนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กเลยนะครับตั้งแต่เข้าวงการจนป่านนี้ก็โดนทุกครั้งนะครับ
เออ
ผมก็ต้องทำให้ทุกอย่าง มันปกตินะครับอย่างจริงๆแล้วคนที่ทุกคนที่พูดว่า ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปฟังเขาเลย ฟังแล้วฟังผ่านๆแต่ก็ลืมอย่าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันยากที่จะทำอย่างนั้นนะครับ
อืม
มันในเมื่อวันหนึ่งที่เรารับฟังมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในใจเรา มันก็ยากที่จะเอาออกไป
เอออัน
ได้
อันจริงอย่างเรื่องไหนที่แบบว่าเราแบบมันจี๊ดใจเรามาก
มันก็มีทุกเรื่องเลยครับตั้ง เรื่อง ผมโดนทุกเรื่องจริงๆนะครับ ตั้งแต่ รูปลักษณ์ นู่นนี่นั่น แต่ที่แรงก็คือมี อย่างการที่เราโดน ขู่ ที่จะทำร้ายอะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็นเรื่องที่แรงเกินไปที่เราจะ
อืม ไอ้
รับได้
จริงๆพอโดนด่าทุกครั้งมันเป็นแผลในใจเราไหม
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราได้รับอะไรบางอย่างมาอยู่ในใจเราแล้วเนี่ย มันเหมือนมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่จะกดแบบ
ดีๆไปเลย
delete หายไปมันเราก็ได้แต่บอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค
อืม
แต่จริงๆแล้วมันอยู่กับเราตลอดไปและไม่รู้จะเอาออกได้เมื่อไหร่ อะไรเงี้ยนะครับก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ พูดแบบเนี้ย ก็ ลองนึกถึงใจเขาใจเรา
อ่า
นะครับว่าเขาแล้วเขารู้สึกยังไงถ้ามีคนไปว่าคุณแบบนั้นอะไร
มันทำให้เป๊กจิตตกไหม
จิตตกครับ จิตตกเลยนะครับก็ บางครั้งท้อแท้แล้วก็เสียใจน้อยใจเลยว่าแบบ เราเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอที่จะ มาว่าเราขนาดนี้หรืออะไรเงี้ยนะครับมันทำให้คนอื่นรู้สึกนะครับพี่
อืมให้
เราก้าวข้ามผ่านมันมาได้ยังไงหมายถึงว่า ความคิดเราอะ
บางทีผมอาจจะต้อง หยุดเล่นโซเชียลชั่วคราว
ชั่วคราว
นะครับ ก็เป็นการ healing ใจตัวเอง นะครับเพราะว่าถ้าในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันมีแต่เรื่องที่จะ มันเรื่องแย่ๆเต็มไปหมดต่อเราในการใช้ชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเรามันลำบากเกินไปที่จะมันจะ handle ได้เราเลือกที่จะอาจจะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต ในสักพักหนึ่ง healing ก่อนเมื่อใดที่เราแข็งแรง
เราพร้อม
พอที่จะพร้อมที่จะเข้าไป
อืม
เราก็ไปครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ก็ต้องบอกได้ว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ต เป็นอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับ เราต้องใช้มัน ใช้ทำงานใช้นู่นใช้นี่นะครับผมเองก็ต้องใช้เหมือนกันใช้ทำงานแล้วก็ใช้โปรโมทเพลงโปรโมทอะไรแต่เราเลือกใช้ในสิ่งที่
อ่า
ควรที่จะทำได้เหมือนกัน
อ่าจริง
ทำไมเราเลือกที่จะไม่ตอบโต้
ผลิตเลือกที่ว่าจะไม่ตอบโต้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่รู้จะตอบโต้กับใครก็ไม่ทราบที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตไม่มีตัวตน เขาชื่อคนนี้เขาชื่อ จิบบี้สมมตินะครับ
ๆอาจจะไม่ไปอ่ะโอเค
ไม่รู้จะไปสู้ทำไมใช่ไหม
เออ
ผมก็ไม่รู้ผมจะไป
เปล่าประโยชน์
เปล่าประโยชน์ มันไม่รู้จะไปคุยกับจิบบี้ ว่าจิบบี้กลับแล้วจิบบี้คือใครเนี่ย
เออ
ผมรู้สึกว่าผมเฉยๆดีกว่านะครับรอให้จิบบี้หมดแรงที่จะด่าเราแล้วก็แบบค่อยหยุด
ก็ไม่รู้ เรียก
แต่
เออ
ว่าให้ด่าแล้วเหนื่อยไปเอง
ให้จิบบี้เหนื่อยไป
การที่เราเก็บมันทำให้สะสมกลายแบบเครียดจนเป็นซึมเศร้าอะไรเกิด
เป็นเหมือนกันนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าผมรู้สึก กลัวไปหมดแล้วครับกลัวโลกไซเบอร์กลัวที่เวลาสมมติถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรดีๆนะครับที่อยากจะอ่านหรือมีผลงานของตัวเองที่ออกมาแล้วผมอยากจะรู้สึกว่ามีอยากทราบ feedback จริงๆแต่ ในนั้นมันจะมี อาจจะไม่ได้มีเยอะแต่พอมันมีแล้ว มันก็กระแทกใจแล้วก็แบบ ไม่อ่านแล้วดีกว่า
อ่ะอย่างจริงๆหลายคนเคยถึงขั้นเครียดถึงขั้นไปปรึกษาจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นขนาดนั้นเลยเรา
กลัว ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านมา
ค่ะ
โตมาแล้วผ่านช่วงนี้ได้อย่างพี่เบิร์ดนะครับเคย สอนผมไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าการใช้ชีวิตแบบนี้แบบต้องทำยังไงบ้างให้ดีที่สุดแล้วนะครับเราก็ได้เอาคำสอนของพี่เบิร์ด
ว่าไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยมาใช้เพราะพี่เบิร์ดก็จะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยตลอด
เรียกว่าคำแนะนำพี่เบิร์ดช่วยได้
ช่วยได้ครับพี่เบิร์ดเป็นคนที่เป็น role model ของศิลปินทุกคนนะครับในแกรมมี่หรือในทุกที่ก็ตามนะครับก็
อืม
ดังนั้นก็อาจจะต้อง ใช้สิ่งที่พี่เบิร์ดช่วย
เอออ่ะสุดท้ายแล้วให้เป๊กฝากหน่อยกันให้หยุดซะละหยุดกัน
สอน
วอนหยุดกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เถอะเออ
หยุดนะครับ
ต่อหน้าแล้วก็โซเชียล
โอเคทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวัน Stop Bullying Stop Cyber Bully Day นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลอง คิดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการว่าคนอื่นมันดีตรงไหนมันเท่ตรงไหนนะครับผมก็ ไม่ทราบว่ามันเท่ตรงไหนไม่คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันดีเลยนะครับที่ทุกคนอาจจะคิดได้ว่า มันก็ไม่ได้มีความเท่แล้วมันทำให้ทุกคนตกอยู่ในความทุกข์ดังนั้น เราจะทำไปเพื่ออะไรเรามาทำให้สังคม happy ดีกว่าหรือลงอะไรหรือโพสต์อะไรที่มันมีประโยชน์ดีๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะลงคอนเสิร์ตผมก็ได้
อืม อ่า เอออ่ะค่ะทำเรื่องนี้มาค่ะผลิต comeback แล้วค่ะทั้งเพลงใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตอีก
ทั้งเพลงใหม่แล้วก็คอนเสิร์ต
เอาเพลงก่อน
โอเคครับตอนนี้ผมเพิ่งมีเพลงที่ปล่อยไปชื่อว่า One More Time นะครับ One More Time เป็นเพลงที่ ผมชอบมากรักมากนะครับก็เพลงนี้มีประสบการณ์ในการทำงาน เยอะแยะมากมายนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจนะครับ เข้าไปฟังหน่อยนะครับ แล้วก็ ทุกคนอาจจะชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็
อ่า ก็ชอบเถอะ
ชอบเถอะ
ก็ฟัง
แต่ว่าไม่บูลลี่นะครับ
อ่ะเห็นเพลงนี้ได้ส้มมารีมาช่วยแต่งเนื้อให้
ใช่ครับน้องส้มมารีนะครับแล้วก็เพื่อนรักโจ๊กกิตยศก็ช่วยทำกันมามีพี่กบวีรศักดิ์ช่วยแต่งเมโลดี้ทุกคนที่ผมรัก
อืม
มีทำทุกอย่างให้กับผมในเพลงนี้ครับ
ปล่อยมาแล้วกระแสดีอยู่กันนะ
ดีไหมครับ
ดี
จริงเหรอ
เอาจริงเจอโซเชียล
อาจจะไม่ทราบเลย
เอารู้สึกไงบ้างโซเชียลร้อนแรงอ่ะ
จริงเหรอครับผมดีใจมากๆนะครับก็
กับเพลงนี้
ไม่ได้ออกเพลงมานานแล้วครับ
ห่างเท่าไหร่นะหายไปนานแค่ไหน
หลายเดือนเหมือนกันนะแต่ว่าออกเพลงนี้ก็เป็นอัลบั้มใหม่นะครับเริ่มต้นอัลบั้มใหม่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดไปถึงคอนเสิร์ตนะครับ
อ่า เออแสดงว่าปีนี้คือปล่อยรัวๆเลย
ปีนี้ปล่อยรัวๆครับ
อ่า
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเดือนสิงหาครับ
อ่ะคอนเสิร์ตนี้พิเศษยังไงหายไป5 ปีรอบ5 ปี
ใช่ครับ ก็พิเศษนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกคอนเสิร์ตของทุกๆคนหรือ ทุกๆคอนเสิร์ตนะครับมีความพิเศษอยู่แล้วนะครับสำหรับผมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยก็มีเยอะมากๆนะครับอยากที่จะทราบสามารถไปชมกันได้เลยนะครับที่M Sphere นะครับที่ UOB Live
อืม
นะครับวันที่ 16 สิงหาคมสามารถจองบัตรได้ วันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับตอนนี้ผมเปิดแค่รอบเดียว
แล้วถ้าเกิดมันปุ๊บปั๊บเต็มทำไงจะเพิ่มไหม
นะครับ ถ้าปุ๊บปั๊บเต็มผมก็ยินดีที่จะเพิ่มรอบนะครับแต่ก็ฝาก
10 รอบเลยเหรอ
10 รอบผมก็ไหวครับ ก็ยังไงฝากพี่ๆทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยเป็น
ได้เลยค่ะ
กระบอกเสียงให้ด้วยนะครับว่าผมกำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ฝากด้วยว่าผม คิดถึงทุกคนมากครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วเป๊กค่ะถึงไวรัลที่คลิปที่ไปช่วยน้อง
ที่ตลาด
ที่หาทุนการศึกษาที่ร้องเพลง
โอเคครับซึ่งวันนั้นผมก็ไม่ได้มีความเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปหาน้องนะครับยังไม่รู้จักน้องแต่ว่าผมไปช่วยเพื่อนขายขนมไทย
อ่าใช่
ที่ตลาดนัดนะครับรุ่นพี่ขายขนมไทยอร่อยมากนะครับผมก็เลยได้ยินเสียงน้องคนนึงร้องเพลงเพราะมากผมก็เลยถามพี่เขาว่าใคร เขาบอกเนี่ยร้องเพราะมากไปชมไหมอะไรนะครับ ผมก็เดินไปดูน้องเขาก็ผมว่าสวัสดีน้องเขาตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย น้องเขาแบบขึ้นมาร้องไหมผมก็โอเคขึ้นมาร้องด้วยครับ
อาการน้องเจอพอเจอเราเข้ามาช่วยยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ ร้องเพลงเราด้วยร้องเพลงด้วยวันนั้น
อ่ะใช่ครับเพราะว่าก็ เจอพี่เป๊กนะครับ <laughs> ต้องร้องเพลงพี่เป๊กก็ผมดีใจมากๆนะครับที่ทำให้น้องๆทุกคนมี กำลังใจมีแรงบันดาลใจในการร้องเพลงแล้วก็ มี พลังอะครับผมก็ อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับใครที่จะร้องเพลงที่ตลาด นัดไหนนะครับขอให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองแล้วก็ผลิตอยากที่จะไปเจอทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสคงจะได้เจอกันครับ
เราให้กำลังใจเขาไหมคะแบบวันหนึ่งแบบสามารถโตมาเป็นเออ
ให้กำ เออ ให้กำลังใจน้องไงบ้าง
ผลิตพูดเลยผลิตบอกว่าวันหนึ่งนะครับถ้าพี่ไปเปิดค่ายนะครับพี่ไปเป็นโปรดิวเซอร์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาน้องเนี่ย
ศิลปิน
ไปเป็นศิลปินเลยนะครับพี่ปั้นน้องเองเพราะน้องร้องเพลงดีมากใครอยากจะทราบว่าน้องร้องดีขนาดไหนเชิญไปฟังที่ตลาดนัดตรงสรรพากรนะครับ
เออ อ่าอย่างนุชหลายคนอิจฉาว่าบัตร50,000ก็ไม่คุ้มอย่างนี้นะคะ
โอ้ใช่ครับเพราะว่าผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องแล้วเพราะน้องเนี่ย เอ่อ เขาน้องเขาจะหาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็ สำหรับทุนการศึกษานะครับ
อืม
เขามาทั้งเช้าทั้งเย็นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการ support น้องที่ น่ารักแบบนี้เป็นประโยชน์ครับ
เออตอนนี้ก็เป็นหลายคนไปเดินตลาดนัดตามหาเป๊กค่ะ
ไปสิครับ ฝากไปซื้อขนมหวานของเพื่อนผมด้วยนะครับขนมไทยอร่อยมากครับ
เออ
อืม
โอเคครับ
ทุกอย่างอร่อยมากเหมือนกันนะครับที่นั่นฝากไปด้วย
คือเรา ชอบเดินตลาดนัดนี่เหรอคะ
ผมชอบเดินตลาดนะครับ
โอเคครับ
อืม
โอเค
ขอบพระคุณครับทุกคนครับขอบพระคุณพี่ๆครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ